สวัสดีครับทุกท่านครับ ผม Denny นะครับ จากเพจ Watching Rich Power ใน TikTok นะครับครับเช้านี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องแค่ไหนนะครับ คือคำถามสุดท้ายของความสำเร็จนะครับผมครับ ก็ความสำเร็จนะครับก็เป็นคำถามอยู่ในใจของทุกท่านนะครับว่าเอ่อทั้งการพัฒนาตัวเราเองหรือว่าในลักษณะองค์กรนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเราก็จะมีเรื่องของหนังสือ How to นะครับ หรือว่าความรู้อะไรต่างๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ ที่เราศึกษาเรียนรู้นะครับ ครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ ก็วิธีการทำโครงการพัฒนาชุมชนนะครับ ครับ ก็เป็นอีก How to หนึ่งนะครับ ในลักษณะการทำโครงการซึ่งเราสามารถนะครับนำมาปรับใช้ในส่วนของบุคคลได้นะครับ ครับ ลักษณะการทำโครงการพัฒนาชุมชนนะครับ ไม่ว่าอย่างเช่นว่าโครงการ พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับคนในชุมชน โครงการทำถนนนะครับ โครงการแท้งน้ำหรือว่าโครงการ ตู้น้ำดื่มอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะของการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะมีโครงการอะไรต่างๆ ภายในชุมชนนะครับ ก็ถ้าจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะของโครงการเข้ามานะครับ ซึ่งลักษณะของโครงการย่อยนะครับ ก็ในชุมชนนะครับ ก็จะประกอบกันด้วยหัวข้อหลักๆ สี่ ข้อนะครับ ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่อง why นะครับ ก็คือเรื่องการทำโครงการนี้นะครับ ก็ไปเพื่ออะไรนะครับ ข้อที่สองก็คือเรื่อง อ่า where นะครับ หรือว่า objective นะครับ วัตถุประสงค์นะครับว่า ในการทำโครงการเนี่ยวัตถุประสงค์ที่เราทำตัวเนี้ยก็ สำเร็จขนาดไหนเป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมครับ แล้วก็ในข้อที่สามในเรื่องของ what นะครับ ในเรื่ององค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบเนี่ยโดยหลักทั่วไปก็ก็จะใช้แบบทฤษฎี สาม เอ็ม นะครับ ก็ในเรื่องของ money man แล้วก็ material นะครับ ในเรื่องของเงินทุนแล้วก็ กำลังคนนะครับอ่าแล้วก็ที่เราติดต่อประสานงานด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ ตลอดถึงองค์ความรู้ต่างๆ ที่จะนำมาทำในส่วนของโครงการนะครับ ก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบนะครับผมครับ หรือว่า เงื่อนไขนะครับผมครับ ครับข้อที่สี่ก็คือ how นะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็วิธีการทำเนี่ย ในการดำเนินโครงการเนี่ยจะดำเนินโดยวิธีไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยก็เรื่องของ how many นะครับ ก็ ทำแค่ไหนสำเร็จแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยหลักทั่วไปเนี่ยก็ how many เนี่ยก็เป็นเรื่องของการประเมินผลนะครับ แต่ว่าการประเมินผลเนี่ยเราก็ใช้ได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบฟอร์มไหนนะครับ ก็แบบฟอร์มอันนึงที่เป็นง่าย ๆนะครับ ก็เป็นลักษณะการยิ้มนะครับ คือถ้ายิ้มมากนี่ก็คือสำเร็จเยอะนะครับ โครงการออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ยิ้มปานกลางไม่ยิ้มเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของการประเมินผลนะครับ ครับผมครับ แต่ทีนี้ว่าคำถามว่า how many แค่ไหนนะครับ ก็เป็นการประเมินผลนะฮะแต่จริงๆก็เป็นตัวสะท้อนนะครับ เป็นตัวสะท้อนของโครงการทั้งหมดนะครับ ทั้งในส่วนที่เป็นรูปร่างของโครงการที่เป็นแผนนะครับ เป็นกระดาษนะครับ แล้วก็ในส่วนของการลงมือทำนะครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ